เอาละครับพบกันใน การอัปเดตกิจกรรมนะครับในเกม Black Desert ประจำวันที่ 7 ตุลา 2563 นั่นเองนะครับโดยเราจะมาดูกิจกรรมดีกว่าว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ โดยกิจกรรมที่ 1 ก็คือรางวัลเช็คชื่อที่มอบให้แก่ นักผจญภัยหน้าใหม่และผู้ที่เล่นเก่าที่กลับมาดีนะครับโดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาถึงวันที่ 6 มกราคม 2564 นะครับโดยผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่ทำการสมัคร ID และเล่นใน เป็นเวลา 30 วัน หรือหลังจากที่สร้างรหัสผ่านที่ 2 ก็คือ คุณเข้าเกมไม่ใช่คุณสมัครเฉยๆนะครับ แล้วคือได้คุณจะต้อง เข้าเกม นะครับแล้วก็เล่นเกมนะครับภายในระยะเวลา 1 เดือนนะหรือ 720 ชั่วโมงนะครับโดยการสร้างรหัสผ่านที่2ตอนเข้าเกมแล้วเราก็เข้าเล่นเกมมาแหละนะฮะ โดยของก็จะมีต่อไปนี้ครับก็คือของชุดคาสไตล์15 วันนะครับ แล้วก็ลูกนก คู่1อัน กล่องแรกม้าสนับสนุนนักผจญภัย tier 5นะครับ1อันโดยตัว tier 5ตัวเนี้ยมี skill พุ่งกับ drift ด้วย คุย นักฝึกสัตว์30 วันนะครับ แล้วก็เซตเครื่องม้า คาสไตล์7วันนี่คือ เซตม้าแฟร์เลยนะอันนี้ก็ชุดแฟร์นะครับชุดแฟร์นะชุดคาสไตล์ชุดแฟร์นะ แล้วก็มากล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ ขั้น1 1อันนะครับแล้วก็หินคอน20 อันแล้วก็กล่องจากระทูที่หายากนะครับ1อันแล้วก็ใบขยายช่องกระเป๋าสัมภาระ2ช่อง1อันกล่องสนับสนุน การเดินทางเลเวล57 1อันคำแนะนำของบาร์25-35 1อัน เสียงคำรามของบาร์5อัน กิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ2 1อันครับแล้วก็คำแนะนำของบาร์35-45 1อัน หอสารประโยชน์7วัน1อันแล้วก็ทองแท่ง 100G 5อันแล้วก็หนังสือ ลับแห่งอดมูล7วันนะครับ แล้วก็กิจกรรม ของจักรทูที่ล้ำค่า1อันแล้วก็กล่องทองคำ แห่งโชค1อันนะครับแล้วก็คูปองส่วนลด หอสารประโยชน์30วัน1อันลดถึง60เลยนะอันนี้แนะนำให้ซื้อถ้าหาก มีขายผมแนะนำให้ซื้อ90วัน นะครับให้ซื้อของ90วันนะลด เดี๋ยวนะคูปองหอสารประโยชน์30วันอ๋อ คุณซื้อได้เขาฟิกไปเลยว่า30วันไม่ได้ซื้อ90วันนะผมพูดผิด คุณไปซื้อในร้านค้าน่ะมันจะมี หอสารประโยชน์ที่มันขาย30วันใช่ปะคุณเอาไปปุ๊บมันลดให้เลย 60% ครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ โดยก็ทำการออน20วันนะครับ นะสร้างรหัสผ่านที่2ปุ๊บออน20วัน เขาจะได้ของประมาณนี้ โดยไอ้กล่องการเดินทางเลเวล57เนี่ยมันก็จะได้กล่องเลเวล58ใช่ป่ะ เราก็จะได้ทองแท่ง 100G หินดำอาวุธ30อัน หินดำเกาะป้องกัน30อันสะเก็ดในความทรงจำ20อันกิจกรรมน้ำตาเอเลออน3อัน ผู้เล่นใหม่หลายคนก็คงจะสงสัยว่าของพวกนี้มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคุณเล่นไปสักพักคุณก็จะรู้เองแนะนำให้เก็บไว้หรือคุณเอาไปทำทุนในการขายของก็ได้นะครับในสะเก็ดความทรงจำเนี่ยเอาไปตีบวก อันนี้ก็ตีบวกนะหินดำอาวุธหินดำเกาะเนี่ยไปตีบวกผมไตเลออนเนี่ยเอาไว้ฟื้นคืนชีพนะครับอันนี้ผมบอกไว้ สำหรับใครที่สงสัยก็สอบถามได้นะครับหอสารประโยชน์เนี่ยจำเป็น เช่นกันนะครับ เอาง่ายเขาแจกให้กับผู้เล่นที่เพิ่งเข้ามา ของทุกอย่างมันจำเป็นในเกมนะครับพอถึงจุดหนึ่ง นะครับกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพได้อะไรบ้างครับได้คำแนะนำของบาร์5อัน หินดำ5อันแล้วก็หินดำเกาะ5อัน สกิลความทรงจำ5อันชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคม3ผลึกแหลม ดำแข็งแกร่ง3นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเพิ่มมานะ2ขีดก็จะเพิ่มมาจากอันเดิมเป็น10อันนั่นเองนะครับ กิจกรรมที่2มอบให้แก่นักผจญภัยที่กลับมาโดยนักผจญภัยหน้าเก่า ทั้งหลายที่ทำการลบเกมไปแล้วไม่ว่าจะเกิดกรณีที่ว่าคุณหัวร้อนตีจนแหกทั้งตัวหายไปทั้งตัว อะไรประมาณนี้แล้วคุณไม่ได้เล่นเกมไปเลย เป็นระยะเวลา1เดือนหรือ720ชั่วโมงนะครับ คุณก็สามารถกลับมาเล่นได้นะครับโดย ก็จะได้รับกล่องนะครับเลเวล57 1อันน้ำยา0 5อันคำแนะนำความบา25-35 1อันเหรียญตาจักรทูเรื่องแสง5อันหินคอรอน10อันกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ ขั้น1 1อันกล่องจักรทูล้ำค่า1อันพรคาร์ซีเวีย7วัน1อัน แล้วก็ทองแท่ง 100G 5อันคำแนะนำของบา35-45 1อัน กิจกรรมเหรียญตาชาคาทูเรืองแสง5อันหินคอน20อันกิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ2 1อันแล้วก็คำแนะนำของบาร์50 1อันครับกล่องเครื่องเสริมประสิทธิภาพ3ไม่ใช่3ขีดนะครับหลายคนจะสงสัยว่าอีก3นี่คืออะไร3ขีดเหรอคำตอบคือไม่ใช่3ขีดนะครับคำตอบของมันคือ กล่องที่จะได้1เรเทน2ออกเกอร์3ต่างหูทุนกาด ไอ้สร้อยทุนกาดอะไรมาเนี่ย ต่างหูหรือสร้อยต่างหูทุนกาด เนี่ย ได้อย่างนั้นนะครับไม่ใช่ของเปิดมาปุ๊บได้3ขีดไม่ใช่นะไม่ใช่นะ เดี๋ยวเขาจะผิดอีกนะครับ มาตัวนี้กิจกรรมที่2นี่ ไม่ว่ากิจกรรมนี้ก็หนักหนา เป็นไฮไลท์สำคัญด้วยนะครับ ในการ เอา patch ของวันที่7ตุลานี้นะครับโดยกิจกรรมนี้คือโอดินิทราดินแดนแห่งความมืดมิดที่กุมความลับโบราณนะครับเมื่อคาเมซีเวียคือแสง โอดินนิทราคือความมืดมิดนะฮะ โอเคโดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่7ตุลาถึงวันที่4ตุลามีระยะเวลาทั้งหมด1อาทิตย์นะครับ1สัปดาห์ที่จะทำนะครับโดย เราจะเจอ NPC ที่ชื่อโอดาเซียเมืองหลวงโอดินิทราภายในเวลากิจกรรมนะครับ โดยไอตัวเนี้ย จะมีมันก็คือ NPC การค้านะครับ ก็คือจะมีผู้จัดส่งสินค้าอยู่ที่เมืองคาบิออน แล้วก็ผู้จัดส่งสินค้าของบาเลเซีย แล้วก็เลโลซาผู้จัดส่งสินค้าของโอดาเซียนะครับ ไม่งงนะ คือจะมี NPC 3 ตัวเนี่ย3คนเนี่ยประจำอยู่ตามจุดเมืองหลวงต่างๆนะครับ3เมืองนี้นะครับ โดย เราจะต้องไปฟาร์มมอนรวบรวม หรือตกปลานะครับ เราจะได้กล่องตัวนี้มานะครับ แล้วเอาไปมอบให้กับ NPC ทั้ง3 ตัวนี้คุณ จะมอบให้ใครก็ได้ใน3คนนี้นะครับ คุณจะมอบให้กับมากุม หรือโทโร่ หรือ เลโรซ่าก็ได้นะครับ ย้ำว่า ให้เลือกให้1คนดีกว่าเพราะอะไรครับนี่ ก็คือ ถ้าเรามอบให้กับมาทุมนะครับ ผล buff ก็คือถ้าหากมาทุมเป็นผู้ชนะการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือการแข่งขัน อะไร trade ของเขาอะกิจกรรม trade ใช่ไหม มันจะเป็นกิจกรรม trade ของเขานะครับ คือถ้าเราให้มากลุ่ม ผู้จัดการ ส่งสินของคาบิออนเป็นผู้ชนะนะครับ ผลที่เราจะได้รับก็คือ เราจะได้ คูณจากธรรมดาทุกวันเวลา 1 ทุ่มจนถึงตี 2เนี่ย มันคูณอยู่ที่ 100% ใช่ไหม ถ้าเราได้ให้คนเนี้ยชนะเราจะได้เพิ่มขึ้นเป็น 300% นะครับ แล้วเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะได้เพิ่มเป็น 500% นะ โดยได้เวลากิจกรรมพวกนี้มันจะ buff ตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาถึงวันที่ 28 ตุลานะครับ ก็อาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับหรือถ้าคุณ บอกว่าผมชอบไร้ skill ว่ะ ผมให้โทโร่ชนะก็ได้ที่บาเลเซีย นะครับ เพื่ออัตราการ drop อัตรา ค่าประสบการณ์ชีวิตอีก 50 นะครับ หรือว่าผมแบบผมชอบฟาร์มมอนไว้พี่ ก็เลโลซ่านะครับ เอาไปเลยนะ monster 50% นะครับ ก็คือ drop monster โดยส่วนตัวนะ โดยส่วนตัวผมอยากให้ มาทุมชนะครับ เพราะอะไร เพราะไอ้มาทุมเนี่ยเขาเพิ่มให้ตั้ง 300% นะ ส่วนทำลาย 500% นะครับ เพราะไอ้ buff เนี่ยมัน นานๆทีจะมาครั้งนะ ส่วน buff พวกนี้ครับ ผมพูดตรงๆว่าเราใช้ใบ drop ก็ได้ใบที่เขาแจกอะ่ะ ใบ drop อะไรที่คุณได้ทั้งหลาย25หรืออะไรเงี้ย คุณก็ได้ครับ ส่วนอันนี้ก็คืออัตราการ drop มีใบอากิตมี ใบ drop 100คุณก็ได้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละผมเลยมองว่า ถ้าให้คุ้มจริงๆนะผมว่าต้องมาทุมนะครับ โดยหาก NPC มาทุมนี่เขาบอกหมายเหตุไว้นะครับ NPC มาทุมผู้จัดส่งสินค้าคาปิออนได้รับเลือกมากที่สุดระยะเวลาผล buff ที่ได้จาก Hot Time ดังกล่าวจะมีผลการใช้งานซ้ำกับ ผลเพิ่มประสบการณ์ต่อสู้ที่เดิม ดำเนินอยู่ก่อนหน้านะครับรายละเอียดเพิ่มเติมแจ้งให้ทราบผล buff คือ คำนี้คือสมมุติว่า เราคูณอยู่100ใช่ไหมครับตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เราปกติคูณ ตอนเย็น1ทุ่มอ่ะ1ทุ่มครึ่ง1ทุ่มปะ1ทุ่ม ถึงตี 2เนี่ยมันคูณอยู่100ใช่ไหมครับแล้วไอ้ผล buff เนี่ยที่300มามันไม่ได้เป็น400นะ ฟังให้ดีนะครับมันไม่ได้400มันจะเป็น300เฉยๆ เพิ่มมาอีก200นะครับมันจะมีผล buff ต่อหน้าคือจะไม่ได้400คือได้300นั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าได้100ปุ๊บไอ้300นี่มาปุ๊บมาทบไม่ใช่นะครับคือเราจะได้300แล้วสุดสัปดาห์ มันจะได้200ตัวนี้มา500รวมกันเป็น700ไม่ใช่นะครับ มันจะได้500สุดสัปดาห์เดิมก็คือได้500กับ300นั่นแหละ ธรรมดาจะได้300สุดสัปดาห์500ไม่ได้มารวมกับไอ้ ผลที่เราได้ในทุกๆวันนะครับ อ่ะต่อไปเรามากิจกรรมหลั่นล้าครับผจญภัยอันยอดเยี่ยมแห่งโอดินิทรากับลูลูฟี่ นะครับโดยระยะเวลากิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่7ตุลาถึงวันที่21ตุลานะครับ โดยกิจกรรมนี้จะดำเนินได้โดยตัวละครเราต้องเลเวล56ขึ้นไปนะครับตามหาลูลูฟี่ที่กำลังท่องเที่ยวไปยังพื้นที่ต่างๆของโอดินิทราเมื่อสำเร็จดำเนิน ต่อเนื่องจะได้รับรางวัล สำเร็จ quest นะครับโดย quest พวกเนี้ย ข้อ1เลยครับคุณจะต้องรับ quest โดยผู้ดำนะครับอันนี้ แล้ว quest ทั้งหมดพวกนี้คุณจะต้องทำตามลำดับ คุณไม่สามารถข้าม quest ได้นะครับ สมมติว่าคุณผจญภัยเส้นทาง บัตเทอรี่บรา ปุ๊บคุณอยากจะมาบ่อน้ำซัมลันอาสอะไรเนี่ยคือไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะคุณไม่สามารถข้ามได้คุณต้องทำบัตเตอรี่น้ำปุ๊บแล้วคุณต้องมาท่าเรือยามดึกสงัดนะครับ นี่อันนี้ต้องมาอีกก็จะบอกไว้อยู่ครับ แล้วก็1 quest ทำได้1ตระกูล ตระกูลละครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะชัดเจนนะครับเราสามารถตรวจสอบ NPC ลูฟี่ได้โดยการใช้ quest ตัว O นั่นเอง นะครับ มาต่อไปเป็นกิจกรรม ดอกไม้ที่เบ่งบานในความมืดนะ โดยกิจกรรมมันจะเริ่มตั้งแต่7ตุลาถึงวันที่11ตุลานะครับ ตามหารวบรวมเดลโรเทียที่อยู่บนพื้นที่โอดินิทรานะครับ ไอ้เจ้าเดลโรเทียเนี่ย เราต้องตามหาให้ครบถึง3อันนะครับเราแปรรูปผลิตปุ๊บเราจะได้เครื่องประดับดอกไม้เดลโรเทียนะครับ เมื่อเรานำเนโรเทียตัวเนี้ย ไปมอบให้ NPC ที่ชื่อโรมิน อยู่ที่โอดาเซียนะครับ จะได้ตำราสุดพิเศษไปเรามาดูดีกว่าตำราสุดพิเศษคืออะไร เมื่อเราให้มันปุ๊บใช่ไหม NPC คนนี้ครับ เขาจะให้ตำราเรามาส่งมอบหาเครื่องประดับให้ โรมินใช่ไหมครับเราจะได้ตำราน้ำยาเล็กเซอร์ เอเมสเอเมส นะครับสำเร็จได้ด้วยตัวละครที่เลเวล56 ขึ้นไป และตระกูล 1 ตระกูลสำเร็จได้ 1 ครั้ง วันละไม่ใช่ดิวันละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ โอเค คุณต้องเลเวล56 แล้วคุณทำได้ทุกๆวันวันละ 1 ครั้งนะครับ ในระยะเวลากิจกรรม ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาถึงวันที่ 11 ตุลานะ โดยเราจะได้ อันนี้มานะครับกิจกรรม ตำราตัวนี้มาเนาะ ปุ๊บ เราสามารถมารวมกับน้ำหอมแห่งความกล้าหาญได้นะครับ โดยการแปรธาตุอย่างง่ายนะการแปรธาตุอย่างง่ายปุ๊บคุณก็จะได้ น้ำหอมแห่งความกล้าหาญที่ติดสมบูรณ์หรือว่าคุณจะเอา มาผสมกับน้ำหอมแห่งความว่องไว1อันก็ได้ครับ เอากิจกรรมตัวนี้นะ ครับมาผสมกับ น้ำหอมแห่งความว่องไว น้ำยา elixir ของคลาส1อัน หรือน้ำยาทะเลลึก1อันนะครับแปรธาตุอย่างง่ายปุ๊บคุณก็จะได้ ของก็คือจะได้กิจกรรมน้ำหอมแห่งความกล้าหาญที่สมบูรณ์น้ำหอมความว่องไวที่น่าหลงไหลน้ำยา elixir ของคลาสที่อำมหิต หรือน้ำยา elixir แห่งทะเลแสนสงบนะครับ โดยเขาหมายเหตุไว้ว่าอย่างนี้ฮะ เมื่อใช้ไอเทมที่มีคำว่ากิจกรรมเป็นวัตถุดิบที่ยังสามารถผลิตได้ เช่นสามารถผลิตกิจกรรมน้ำหอมแห่งความกล้าหาญที่สมบูรณ์ได้ด้วยกิจกรรมน้ำหอม แห่งความกล้าหาญ1อัน และตำราน้ำยา elixir 1อัน ผลการใช้ไอเทม และน้ำยา elixir ที่ผลิตกิจกรรมตำรา elixir เอมิสจะไม่หายไปแม้ตัวละครจะตาย <coughs> แม้ตัวละครจะตาย คือคำนี้ก็คือว่าโดยปกติถ้าคุณใช้ buff โดยใช้ buff ปุ๊บคุณกด buff full buff เลย แล้วคุณเกิดตาย แล้วคุณจะโดนกรณีที่โดนตีมอนตีตายปุ๊บเนี่ย buff หายหมดเลย buff ที่คุณกดมา กี่แสน M กี่หมื่น M ของคุณอะหายนะครับ แต่ว่า น้ำยาตัวนี้คุณตายไม่หายนะ ก็มีข้อดีตรงนี้แหละฮะ มาเรามาดูกิจกรรมที่ 4 โอดินิทราดอกไม้แห่งจันทราที่เผาไหม้นะครับ โดยระยะเวลากิจกรรมเริ่มแต่ 7 ตุลาถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ โดยเรารับ quest หลักโอดินิทราเลเวล 60 โอดินิทราดอกไม้จันทราที่เผาไหม้ ภายในระยะเวลากิจกรรม นะครับ โดยมันมีเงื่อนไขนะครับ การที่เราจะมาทำ quest โอดิทราได้เนี่ย คุณจะต้อง ผ่าน quest นะครับ จากคามาซีเบียคือคุณต้องจบ quest คามาซีเบียแสงแห่งคามาซีเบียนะครับ แล้วคุณต้องเลเวลตัวละคร 60 นะครับ แล้วคุณรับ quest นะปุ๊บแล้วทำไงต่อฮะหลังจากนั้น คุณก็เริ่มทำเลยครับทำ quest ให้มันเสร็จ แล้วคุณก็จะได้รับของดังต่อไปนี้ครับ เมื่อคุณทำ quest เสร็จนะ quest ตัวนี้นะโอดินิทาดอกไม้ quest แรกโอดินิทาชัย ในชุดคลุมสีดำนั้นสามารถรับได้โดยการเชิญผู้ดำก็คือคุณ อัญเชิญผู้ดำมา <coughs> ปุ๊บคุณทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนมันจบจบ quest ปุ๊บ คุณจะได้รับ ของก็คือก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์5อันคำแนะนำคอมบา60 1อัน แล้วก็กล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพ2-1อัน อันนี้เหมาะมากเลยครับ เหมาะกับการตีบวก เหมาะกับการตีบวกมากเลยนะ ไปทำกันนะครับ แล้วก็มันจะส่งให้ในตัว Y ใช่ไหม ภารกิจตัว Y นะ กดตัว Y ขึ้นมา มันจะส่งให้ นะครับ มา ต่อไปเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย รางวัลเช็คชื่อเข้าเกมสุดพิเศษนะครับ เฉลิมฉลองการเปิดตัวโอดินนิทรา ระยะเวลากิจกรรมเริ่มแต่วันที่ 7 ตุลาถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ โดยเราจะต้องทำการล็อกอินเกมทั้งหมด 21 วัน โดยของที่มาวันแรกเลยคือหอรบประโยชน์ 7 วัน 1 อัน ผงวิญญาณ 50 วัน ไอ้50 อัน แล้วก็นเวทก๊อปปี้อันนี้ไว้อัพ tier สัตว์นะครับสำหรับคนที่ต้องการอัพ tier ให้เป็น tier 4 เสี่ยงดวงดูเสี่ยงดวงดู ในกิจกรรมคำแนะนำโชคชะตาครับ1อัน แล้วก็คำแนะนำเพิ่มความอมตะ2อันนี้ครับจะเป็นในการสุ่มเนาะ มันสุ่มปุ๊บมันจะได้ขั้นมากกว่า สมมติว่าผมไม่แน่ใจว่าอันไหนได้ คาพัทอันไหนได้ คำแนะนำบาร์แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะได้คำแนะนำบาร์ตัวนี้ได้หินคาพัทมั้งใช่ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ มันก็จะสุ่ม สมมติว่าคุณเปิดมาปุ๊บคุณได้10คุณได้10ก็คือคุณได้10แต่ถ้าคุณ เปิดมาปุ๊บมันมีใบสีมันจะเป็นสีน้ำเงินปะสีน้ำเงินปุ๊บแล้วคุณเปิดมาเป็นสีแดงเป็นอะไรเงี้ยผมก็สลับไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันจะอยู่ที่ถ้าเป็นคำรามบาจะสุดที่50มั้ง แล้วหอคาพัท มันก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่30หรือเปล่าประมาณนั้นแหละฮะผมก็ไม่เคยเปิดได้สูงสุดนะคาพัท นะแล้วก็ได้คำแนะนำบาร์50อัน1อันนะพรคามาซิเวีย20วัน1อันเหมาะกับสายไร้ skill นะครับแล้วก็ความทรงจำของช่าง10อัน แล้วก็ผงวิญญาณโบราณ50อันแล้วก็หิน คาถาอาคมตอกตายไอเทม3อันอันนี้นะครับ <coughs> อันนี้เอาไว้ตอกไอเทม หรือว่าพวกอาวุธคุณชุดคุณทั้งหลายแต่ผมแนะนำให้เป็นขั้นเบนก่อนดีกว่านะ ข้อดีนะครับเพราะว่า อันนี้ข้อดียังไงหนึ่ง คือถ้าหากคุณเอาไอ้ตัวเนี้ยตอกตาใส่ในไอเทมของคุณ อย่าง โล่หรือ เอาอาวุธก่อนแล้วกันถ้าคุณใส่อาวุธปุ๊บโดยปกติคุณตีมอน100ตัว อันนี้ผมยกตัวอย่างครับ100ตัวปุ๊บอาวุธคุณแตก แต่ถ้าคุณใส่ตัวนี้ปุ๊บคุณ ตี200ตัวปุ๊บคุณค่อยอาวุธแตกนะครับ ก็ช่วยเพิ่มความต้านทานของ ไอเทมให้เราให้มันใช้งานได้นานขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็มาใบขยายช่องกระเป๋า8ช่อง1อันครับแล้วก็อย่างเดิมนะครับคำแนะนำคอมบาชุกตา1อันแล้วก็ความมาตา1อัน แล้วก็มาอดมูล20วัน1อัน นี่ก็ดีนะฮะเพิ่ม ประสบการณ์ชีวิตแล้วก็เพิ่มทักษะการต่อสู้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะครับแล้วก็กองใช้เสริมภาพ2 1อันแล้วก็ใบเปลี่ยนทักษะพาหนะม้า5อันนี่สาย re-skill ม้า ทำม้าเนี่ยจำเป็นเลย แล้วก็กล่องจักรทูชีวิต1อันได้สุ่มมโนด IV พอเปิดอีกทีอ้าว ไอ้บ้านี่มันอะไรสเก็ตความทรงจำหรือหินคอนนะครับสองอันนี้โดยส่วนใหญ่ผมเปิดได้หินคอน กับชากาทู ถ้าแย่สุดน่าจะ หินแหลมคมปะ <laughs> ประมาณ นะครับแล้วก็มาก้อนเวทมนต์บริสุทธิ์5อันนะครับแล้วก็มาป่าชาโดนี่ไฮไลท์เลยไฮไลท์ มาป่าชาโดรุ่นที่1 1อันนะครับ เอาคำแนะนำบา บวก70 1อันอันนี้ไปตีวีได้นะครับ ส่วนมากก็มันใช้ได้ทุกอย่างเลยถ้ามันตีติดนะ มา ต่อไป กิจกรรม GM ท่องเที่ยวโอดินนิทราครับ GM นะครับ <coughs> และเวลากิจกรรมก็คือวันที่10ตุลา ประมาณเวลา บ่าย 3 บ่าย 3 ครึ่งป่ะบ่าย 3 ครึ่งนะครับ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด2ชั่วโมงนะครับในการเดินทางทริปกับ GM ในครั้งนี้ นะครับ ร่วมเดินทางท่องเที่ยวในโอดินนิทราไปกับ GM และ CM วินจี กันเถอะนะครับกำหนดการทัวร์ของเดินทางวันที่10ตุลาคม2563เวลา บ่าย 3 ครึ่งนะฮะ ไกด์ทัวร์ GM และ CM มินจี สถานที่การออกเดินทางบริเวณใกล้กับหอสังเกตการณ์ทิศใต้แห่งต้นไม้แห่งคามาต้นไม้แห่งปัญญาก็คือ ทางไปกรานานั่นแหละแถวกิฟอนนะครับ ต้นไม้เก่าแห่งปัญญานะครับ โดยเซิร์ฟเวอร์ที่ จะทำการเดินทางคือเซเนเดีย2นะครับโดยสิ่งที่สำคัญในการออกเดินทางครั้งนี้ การทัวร์ใช้เวลาทั้งหมด2ชั่วโมงกรุณาเตรียมตัวและความแข็งแกร่งของท่านให้เรียบร้อยเตรียมน้ำยาฟื้นฟูให้เพียงพอเพื่อรับมือกับการบาดเจ็บและอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น ทางเราไม่มีการ ลดขนส่ง กรุณาเตรียมพาหนะการหนีการเดินทางให้พร้อม หากต้องการสนุกสนานไปกับการทัวร์ดินทราแบบ 1,000% กรุณาตรวจสอบที่ GM Note ยินดีต้อนรับการท่องเที่ยวกลุ่ม ทัวร์แบบกริวถ่ายรูป screenshot ด้วยกัน GM Zone ถ่ายภาพพื้นหลังสวยๆไปดูดีกว่าว่า GM Note เขาลดอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลย quest หลักใช่ไหม คือเราจะเอาง่ายๆว่าจะไปเราต้อง ผ่าน quest โอดินนิทราก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ดูความสวยความงามของโอดินนิทรา ประวัติความเป็นมาเนี่ยครับดินแดนแห่งความมืดมิด มีอาหารด้วยนะครับ ก็มีน้ำยาทั้งหลายใช่ไหมน้ำยา elixir แห่งทักษะ ของแค้วนะครับนี่คือเตรียมยา แล้วก็เรียนรู้ว่าจุดแต่ละจุดอันตรายมากน้อยแค่ไหน นะครับอันนี้คือ AP 250 270 300แล้วก็310อันนี้คือ โหดมันฮานะฮะ แล้วก็เป็นตัวอย่างของโอดินทรานี่ของ drop แล้วก็ชุด ชุดอะไรนะ ชุดราติการนะครับอัญมณีใส่อาวุธปลุกพลังก็คืออาวุธดันเดเลียนนั่นแหละ นะแล้วก็บันทึกของคาราพาสนะครับก็จบประมาณนี้ โดยระยะ อันนี้คือการเดินทางก็จะเริ่มตั้งแต่ต้นไม้เก่าแห่งปัญญานะครับไปที่ชายแดนแห่งชารูนแล้วก็มาป่าไม้ หนามนี้ EP 250เนาะหลุมศพที่อยู่กับความคิดนะครับอันนี้ก็เหมือน เป็นแบบแห่งความมืดแล้วก็มาอันนี้270ปุ๊บมาก็เป็นท่าเรือ ยามดึกสงัดปั๊บแล้วก็มาปราสาทกิ่งไม้หนามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้แบบน่าจะแบบถ่ายรูปนะถ่ายรูปไม่น่ามีมอนแบบโหดๆนะครับแล้วก็บ่อน้ำซาลานาสนะครับแล้วก็มาถึง โอดาเซียนี่ รู้สึกจะ EP 300ป่ะ แล้วก็ภูผาที่ถูกลบเลือนนะครับแล้วก็ใน310แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งบราฮิต แล้วก็ภูผาที่แบ่งแยกนะครับแล้วก็จบการเดินทางนะครับ อยากจะ ดื่มด่ำ ทิวอันงดงามแห่งโอดินนิทราไปนานๆแต่หากพบ monster น่ากลัวก็อยากจะโจมตีด้วย หากท่านโอเคแล้วก็ออกไปสัมผัสโอดินทราด้วยกัน กับเรา GM Black Desert กันไหมเตรียมตัวเตรียมใจพร้อมสู่โลกกว้างขึ้นไปกับทัวร์ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ let's go จบแล้วฮะ สำหรับการอัปเดต patch ในครั้งนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ครั้งหน้า ก็พบกันใหม่นะครับเจอกัน นะวันนี้ ขอตัวไปพักก่อนนะครับเจอกันครับผม